ฮัลโหล สวัสดีค่ะ lifestyle by somsa จะมา DIY กระเป๋าของลูกค้านะคะ ใส่โทรศัพท์เนี่ย ลูกค้าทิ้งเคสไว้ให้เนี่ย เคสนี้ก็คือเป็นเคสโทรศัพท์ของลูกค้านะคะ แล้วทีนี้ลูกค้าไปซื้อถุงเคสมาแล้วใหญ่ไปค่ะ แล้วก็ให้ทำกระชับค่ะ วิธีนะคะ คือเราแกะกลับออกมานะคะ อันนี้คือไส้ในนะคะ ไส้ในเขาจะมีเย็บอยู่ตรงนี้นะคะ ให้เราแกะออกนะคะ แล้วทีนี้ตรงปากไม่ต้องนะคะ เพราะว่ามันจะมีปุ่มตะขอเขาสำหรับปิดมันจะยากไปนะคะ เดี๋ยววิธี DIY ให้กระชับของเคสให้ดูนะคะ ว่าช่างซ่าจะ DIY ให้ลูกค้ายังไงนะคะ มาค่ะ แชร์เดียวมันเจิดเกิดขึ้นทุกวันช่างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ มาเลยนี่นะคะ ชัดไหมเอ่ย เดี๋ยวช่างซ่าเอาอันนี้ออกก่อนบึ๊บ นี่ช่างซ่าทำให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ ลูกค้าจะเอาระดับไหนเราก็มาร์กไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ อย่างนี้เลยค่ะ เย็บ วิธีกระชับเคสให้ลูกค้า วิธีทำกระเป๋าเคสให้ลูกค้านะคะ ใหญ่ไป เนี่ยค่ะ เอาเคสมาเทียบนะคะ ว่าอยู่ระดับไหนนะคะ แล้วเราก็ตัดนะคะ ซื้อเคสมาใหญ่ไปเราแก้ไขอย่างนี้นะคะ ตัดออกค่ะหลังจากเราเย็บแล้วนะคะ ระหว่างซับนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เย็บปิดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็กลับมาด้านนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือกลับด้านแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดตัวนี้นะคะ หลังจากที่เรากลับมาแล้ว เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ยัดเข้าไปในนี้นะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ ก็จะได้เคสกระชับนะคะทีเนี้ย อ๋อช่างซ่าทำเล็กไปป่ะเนี่ย สงสัยถ้าจะเล็กไปค่ะคุณ เนี่ยค่ะ ลักษณะเย็บก็อย่างนี้นะคะ แต่ก็วัดให้ระดับอย่าให้คับไปนะคะ